นี่นะครับ เราจะพามาดูเส้นทาง ที่จะ ไปร้าน shopโฮม-เหลี่ยงฮะเฮงจังหวัดลำปางนะครับ จากแยกหลักกิโลยักษ์นะครับ หรือว่าแยกภาคเหนือนะครับ มาทางบิ๊กซีนะครับ มาเรื่อยๆครับ ผ่านบริษัทนิ่มซีเสงนะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณไม่เกินสามร้อยเมตรนะครับ ประมาณไม่เกินสามร้อยเมตรครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ผ่านบริษัทนิ่มทีเสง ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ผ่าน วิริยะประกันภัย ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ของถนนนะครับ สังเกตครับเนี่ยครับ จะเห็นป้ายของร้านนะครับ shopโฮม-เหลี่ยงฮะเฮงนะครับ